ปฐมกาล บทที่ยี่สิบหก อิสอัคกับอาบีเมเลก อยู่มาเกิดการกันดารอาหารในดินแดนนั้น นอกเหนือจากการกันดารอาหารครั้งก่อนในสมัยอับราฮัม อิสอัคไปยังเกรายังอาบีเมเลกพระราชาแห่งชาวฟิลิสเตีย พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่ท่านและตรัสว่า อย่าไปอียิปต์เลยอาศัยในแผ่นดินซึ่งเราจะบอกแก่เจ้าเถิด อาศัยอยู่ในดินแดนนี้แล้วเราจะอยู่กับเจ้าและอวยพรเจ้า เพราะว่าเราจะให้ดินแดนเหล่านี้ทั้งหมดแก่เจ้า และแก่เชื้อสายของเจ้า เราจะทำให้คำสาบานซึ่งเราได้ปฏิญาณไว้กับอับราฮัมบิดาของเจ้านั้นสำเร็จเราจะทวีเชื้อสายของเจ้าให้มากขึ้นดังดาวบนฟ้า และจะให้ดินแดนเหล่านี้ทั้งหมดแก่เชื้อสายของเจ้า ประชาชาติทั้งหมดในโลก จะได้รับพรก็เพราะเชื้อสายของเจ้า เพราะว่าอับราฮัมเชื่อฟังเรา และรักษาคำกำชับ คำบัญชา กฎเกณฑ์ และธรรมบัญญัติของเรา อิสอัคจึงอาศัยอยู่ในเกรา เมื่อคนเมืองนั้นถามท่านเรื่องภรรยาของท่าน ท่านจึงว่า เธอเป็นน้องสาวของข้าพเจ้า เพราะท่านกลัวที่จะพูดว่า ภรรยาของข้าพเจ้า คิดไปว่า ไม่อย่างนั้นแล้วคนเมืองนี้จะฆ่าฉันเพื่อแย่งเอาเรเบคา เพราะว่านางสวยงาม เมื่อท่านอยู่ที่นั่นนานแล้ว อาบีเมเลก กษัตริย์ชาวฟิลิสเตียทรงมองตามช่องหน้าต่าง เห็นอิสอัคกำลังเล้าโลมเรเบคาภรรยาของท่าน อาบีเมเลกจึงทรงเรียกอิสอัคมาเข้าเฝ้าและตรัสว่า นี่แน่ นางเป็นภรรยาของเจ้าแน่ๆ ทำไมเจ้าจึงพูดว่าเธอเป็นน้องสาวของข้าพระบาท อิสอัคทูลพระองค์ว่า เพราะข้าพระบาทคิดว่า ไม่อย่างนั้นข้าพระบาทจะตายเพราะนาง อาบีเมเลกตรัสว่าเจ้าทำอะไรแก่พวกเราอย่างนี้ ประชาชนคนหนึ่งอาจจะไปนอนกับภรรยาของเจ้าง่ายๆ แล้วเจ้าจะนำความผิดมาสู่พวกเรา อาบีเมเลก จึงทรงบัญชาประชาชนทั้งปวงว่าใครแตะต้องชายคนนี้และภรรยาของเขาจะต้องตายแน่ อิสอัคหว่านพืชในดินแดนนั้นในปีเดียวกันก็เก็บผลได้หนึ่งร้อยเท่าพระยาเวห์ทรงอวยพรท่านอิสอัคก็ร่ำรวยและมั่งมีขึ้นเรื่อยๆจนท่านเป็นคนมั่งคั่งท่านมีฝูงแกะ ฝูงโคและมีบริวารมากมาย ชาวฟิลิสเตียก็อิจฉาท่าน ชาวฟิลิสเตียได้อุดและเอาดินถมบ่อทุกบ่อซึ่งคนใช้ของบิดาท่านขุดไว้ในสมัยอับราฮัมบิดาของท่านอบีเมเลกตรัสกับอิสอัคว่าไปเสียจากเราเถิดเพราะเจ้ามีกำลังมากยิ่งกว่าพวกเราอิสอัคจึงออกจากที่นั่นไปตั้งค่ายอยู่ที่ลำห้วยเกราและอาศัยอยู่ที่นั่นอิสอัคขุดบ่อน้ำซึ่งขุดไว้ในสมัยของอับราฮัมบิดาของท่านอีกเพราะหลังจากอับราฮัมตายแล้วชาวฟิลิสเตียก็ถมเสีย แล้วท่านก็ตั้งชื่อตามชื่อที่บิดาของท่านตั้งไว้ แต่เมื่อคนใช้ของอิสอัคขุดในหุบเขาและพบน้ำพุที่นั่น คนเลี้ยงสัตว์ของเกราก็มาทะเลาะกับคนเลี้ยงสัตว์ของอิสอัคกล่าวว่าน้ำนั้นเป็นของเราท่านจึงเรียกชื่อบ่อน้ำนั้นว่าเอเสกเพราะพวกเขามาทะเลาะกับอิสอัค แล้วพวกเขาก็ขุดบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่ง และทะเลาะกันอีกเรื่องบ่อนั้นด้วย ท่านจึงเรียกชื่อบ่อนั้นว่าสิทนา ท่านย้ายจากที่นั่นไปขุดอีกบ่อหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องบ่อนั้น ท่านจึงเรียกชื่อบ่อนั้นว่า เรโหโบธกล่าวว่าเพราะบัดนี้พระยาเวทรงให้เรามีที่กว้างและเราจะเกิดผลในดินแดนนี้อิสอัคก็ออกจากที่นั่นไปยังเบเอลเชบา พระยาเวทรงปรากฏแก่ท่านในคืนนั้นตรัสว่า เราเป็นพระเจ้าของอับราฮัมบิดาของเจ้าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าและจะอวยพรเจ้า และทวีเชื้อสายของเจ้าให้มากขึ้น เพราะเห็นแก่อับราฮัมผู้รับใช้ของเรา ท่านจึงสร้างแท่นบูชาที่นั่น และนมัสการออกพระนามพระยาเวและตั้งเต็นท์ของท่านที่นั่น คนใช้ของอิสอัคขุดบ่อน้ำบ่อหนึ่งที่นั่นด้วย ฝ่ายอบีเมเลกออกจากเกราพร้อมกับอาฮุซัตพระสหายของพระองค์กับฟีโค ผู้บัญชาการทหารของพระองค์ไปหาอิสอัคอิสอัคถามเขาทั้งหลายว่าทำไมท่านจึงมาหาข้าพเจ้าเมื่อท่านเกลียดชังข้าพเจ้าและขับไล่ข้าพเจ้าไปจากท่าน พวกเขาตอบว่าเราเห็นชัดเจนแล้วว่าพระยาเวทรงอยู่กับท่านเราจึงว่าขอให้มีสัตย์สาบานระหว่างท่านกับเราทั้งหลายและขอให้เรา ทำพันธสัญญากับท่าน เพื่อว่าท่านจะไม่ทำอันตรายแก่เราดังที่เราไม่ได้แตะต้องท่านและไม่ได้ทำสิ่งใดแก่ท่านเว้นแต่ความดี และได้ส่งท่านไปอย่างสันติบัดนี้ท่านเป็นผู้ที่พระยาเวทรงอวยพรอิสอัคจึงจัดงานเลี้ยงให้แก่พวกเขาและพวกเขาก็ได้กินและดื่ม เมื่อรุ่งเช้าทั้งสองฝ่ายก็ตื่นแต่มืดและทำสัตย์สาบานต่อกันอิสอัคส่งพวกเขาไปพวกเขาก็จากท่านไปอย่างสันติ ในวันนั้นเองคนใช้ของอิสอัคมาบอกท่านถึงเรื่องบ่อน้ำ ซึ่งเขาได้ขุดและกล่าวแก่ท่านว่าเราพบน้ำแล้วท่านเรียกบ่อนั้นว่าชิบา เมืองนั้นจึงมีชื่อว่า เบเออเชบาจนทุกวันนี้ เมื่อเอซาวมีอายุสี่สิบปี เขารับยูดิธบุตรหญิงของเบเอรีคนฮิตไทต์ และรับบาเสมัตบุตรหญิงของเอโลนคนฮิตไทต์เป็นภรรยา หญิงเหล่านั้นทำให้ชีวิตอิสอัคและนางเรเบคาขมขื่น